เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมแล้ววันนี้เนี่ยเราอยู่กับเกม Black Clover M กันอีกแล้วนะครับผม แล้ววันนี้เนี่ยเราก็จะมาตีทางด้านของ World Boss ครับผมตัวละคร World Boss ตัวนี้เป็นทางด้านของอ่าสายอะไรวะสายสีเขียวนะถ้าผมจำไม่ผิด ก็จะเป็นสายสีเขียวครับผม Defender และ Attacker เหมือนเดิม แต่เป็นสายสีเขียวนะ ก็ turn เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ว่า อย่างต่างๆนี่มันเป็นอะไร แต่หลักๆนี่คือเมื่อใช้ skill หนึ่งครับผม ให้ผลเพิ่มความเสียหาย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะแบบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เฮ้ย แล้วก็เมื่อโจมตีเพราะให้ผล debuff อะไรวะ เพิ่ม ความเสียหายที่ได้รับ ห้า turn เมื่อโจมตีสร้างความเสียหายโดยคิดเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ จำนวน debuff ก็ debuff เยอะก็น่าจะยิ่งแรงนะสำหรับ wave แรก ส่วน wave ที่สองเนี่ยจะผิดพิษร้ายแรง แล้วก็เมื่อติดคีครับผมอันนี้ ควรใส่คีมาเยอะๆด้วยนะ จะได้แบบตีติดคีเรื่อยๆอ่ะซึ่งถ้าตีติดคีเนี่ยมันจะ อะไรวะความเสียหายต่อเนื่องศัตรูทันทีครับผม ได้ให้ผลยืดระยะ debuff ครับผม ก็ค่อนข้างดีนะ แล้วก็ turn ที่สี่ที่สามครับผมสี่ถึงสามก็ reset cooldown skill สองซึ่งแน่นอนมีตัวหนึ่ง skill สองโคตรโหด ให้ผลเพิ่มความเสียหาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ จำนวน buff ครับผม แล้วก็ไปดูทีมที่ใช้กันครับ ทีมที่ผมใช้เนี่ยก็เป็นทีมประมาณนี้นะ ก็ทีมแรกเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย ด้านของชาลอตร่าง เอส อาร์ ครับผม มีทางด้านของโนเอล ไลอา และก็ทางด้านของมิโมซาครับ ซึ่งถ้าใครไม่มีไลอาเนี่ยผมคิดว่า ใช้เชลลี่ได้เหมือนกัน เชลลี่ก็เอาเรื่องนะ buff แรงมาก แล้วก็ทีมที่สองใช้เป็นทางด้านของฟินลันครับผม คนนี้เนี่ยตัวนี้ทำไมผมไม่ใช้ลาเดสอะเหรอ เพราะว่าทีมผมยืนไม่อยู่ยังไงล่ะ คือแอสตาผมยืนไม่ได้เลย แล้วก็เป็นทางด้านของลาทางด้านของอ่าโลตัสนะ เป็นสี่ตัวนี้สำหรับข้างหลังครับผม เขาเป็นแอสตาทางด้านของอ่า สองดาวด้วย แล้วก็ทีมชุดนี้ตัวละครหลักก็จะอยู่ที่ทางด้านของโนเอลครับผม ส่วน ถ้าใครใช้ไลอาหรือใช้ตัวอะไรที่เป็นแบบตัว sup นะ ควรใส่ defense มาด้วยนะครับผม def อย่าลืมใส่ def สูงๆนะ อันนี้คือมันยังต่ำอยู่นะ ห้าพัน กว่า เมื่อกี้มันตายเลยนะ ก็ไม่รู้ว่ารอบนี้จะตายไหม แล้วก็การตั้งค่า set skill ผมจะกด auto เลย ประมาณนี้ หนึ่งและสอง หนึ่งและสอง ทุกอันเลย ส่วนอันนี้ครับผมก็จะเป็นฟินลัน ulti ไปก่อน ส่วน ชามี่ก็หนึ่งแล้วก็สอง นอกนั้นก็ ulti ก่อนหมดครับผม เราไปดูกันเลยว่ามันจะเป็นยังไงก็ไปเลยครับ มาครับผม เวอร์บอส อาร์คบอแลกหรือเปล่า สีเขียว สีเขียวก็แพ้สีแดงนะครับผม ก็ยังไงก็สีแดงก็โหดอยู่แล้ว ถ้าใช้เชลลี่เนี่ยอาจจะไม่ต้องใส่ def สูงเหมือน ตัวอย่างอ่าอะไรนะไลอาก็ได้ เพราะว่ามันยืนไหวอยู่แล้ว ก็นอกนั้นก็ใส่ def ด้วยนะสำหรับทางด้านของอ่า ชาร์ลอตเนี่ยผมใส่ def กับทางด้านของน่าจะเป็นเซต เอช พี นะ น่าจะใส่อยู่แค่นั้นครับผม ผมไม่ได้ใส่อะไรเยอะ เพราะว่าตัวมันแค่ยืนให้อยู่พอครับ ก็ไลอาปาดไป แล้วก็นี่ครับตัวคีย์หลักสำคัญ โอ้ทำไมเบาอย่างวะ แล้วก็นี่ครับ ulti ไปก่อน ชาร์ลอตครับผม ulti ไป แล้วก็ปิ้วครับ โดนตบไป หนึ่งสอง ไม่เข้าเลย สร้างโล่ไปแสนกับเก้าหมื่น โดนไปหนึ่งดอก ก็ตีไปเรื่อยๆครับ ก็จะไปสำคัญ ไอ้ตรงที่อ่า ตรงที่ turn ที่หนึ่งที่สองนะ สำคัญกว่าเยอะครับ แต่ turn นี้คือเราต้องทำ damage มาได้เยอะๆนะ ก็ถึง เอส เอส แน่นอนครับผม เอส เอส ถึงแน่นอนแต่ไม่รู้จะติดลำดับไหมนะ นี่ครับตีไปสองดอก ไลอาติดตัน ulti ไปครับ ลดความเสียหายเวท ทำไมผมถึงไม่ใช้ skill ผสานก็เพราะว่ามันจะทำให้โนเอลของเราเนี่ยติด stun นะ ผมลองมาแล้วสองรอบ ติด stun หมดเลย เพราะฉะนั้น ulti ไปเถอะครับ มันก็ได้อะไรเยอะอยู่นะ ดู buff เต็มหัวเลย มาจังหวะนี้โนเอล สับโยเข้าไปที่หน้าครับผม เก้าหมื่นยังไม่ตายเลย ขึ้นระดับ B แล้ว ตอนนี้มันจะไหลแล้วครับผม มันจะไหลรัวๆเลย โดนตบไปตายไหม ไม่ตายครับผม สวยครับ โอ้โห เลือดลดโคตรเยอะ โนนี่ครับผม มันจะฮิวขึ้นมาและไม่ตายครับ โดนนี่ครับผม จุดไคลแม็กของนี้นะ โดนไป S ละ และตบไป อันนี้ไม่น่าจะตาย ตายไหม เอื้อ ไม่ตาย โอเค ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ โนเอล buff มา แต่ buff ถูกหรือเปล่าเนี่ย เอส เอส ไป แต่พลังไม่เยอะเลยว่ะ รอบนี้พลังไม่ค่อยเยอะเลย แต่ถ้าถึง เอส เอส เนี่ย เอส เอส อยู่นะ ถ้าใครจะเอาแค่ของก็ได้อยู่ครับ ทำไมรอบนี้ผมตีได้เบาอย่างวะ โดนไป โดนไปอีกหนึ่งรอบ สามล้านห้า เนี่ยมัน มันไม่สุดอะ มันไม่สุดเท่าไหร่ ไลอาปาดไปครับ ได้อยู่ที่สี่ล้าน ก็โอเคอยู่นะ น่าจะได้ประมาณห้าล้านนะ จะจบรอบนี้ แล้วก็รอบนี้ครับผมเป็นรอบที่ ค่อนข้างเล่นยากอยู่เหมือนกัน เพราะว่าตัวละครผม ผมไม่ได้ปั้นสูตรทุกตัวนะ แล้วก็ของยังหาไม่ได้เลยคือแบบ ขนาดผมซื้อล็อบสเตอร์แล้วแบบมันยังเกลือ ของที่ใช้ได้คือน้อยมาก อันตีไป แล้วก็ นี่ครับผม ต้องใช้ตัวฮิวนะสำหรับผมนะ คือใช้ลาเดสเนี่ยผมยืนไม่อยู่อะดิ แอสตาผมตายก่อนนะผมก็เลยใช้แบบนี้ดีกว่า ได้ตีนานกว่านะ ตบไปครับ ชามี่ฮิวนะ ชามี่นี่ต้องเป็นตัวฮิวนะครับผม แล้วก็เพิ่ม เอส พี มาด้วย เอาแต่มันเพิ่มให้แค่ตัวเองว่ะ แปลกๆ คือมันต้องเพิ่มให้ตัวอื่นนะเนี่ย มันไปเพิ่มให้ตัวเองเฉย และฮิวไปครับ นี่นะ เลือดมันจะเต็มแบบ สดชื่นครับผม ซึ่ง damage น่าจะถึง ห้าล้านอยู่ ใครที่ลองใช้ได้ครับผม สูตรนี้ ก็จะทำให้คุณอยู่ประมาณ สิบ top สิบเปอร์เซ็นต์ ได้อยู่มั้ง ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ สี่พัน กว่า โอ้โห โคตรเยอะ เพราะว่าผมไม่ได้ปั้นตัวละครนะ ก็เอาไปลงกับ พี วี พี กับจูเลียสเยอะเกินไป จูเลียสก็หมดไป สี่ร้อยไป สี่ร้อยสี่สิบ กว่าจะได้การ์ดอะนะ แบบนอกรอบอะครับ ไม่ได้ตีให้ดู นี่แอตตา แอตตาผมก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ แต่ว่าแอตตาปีศาจรอเจอกันได้เลย ฮิวไปครับผม สี่เจ็ดพันนะเมื่อกี้ เลือดของ อ่า ทางด้านของ ชามี่ผมก็อยู่ที่ หนึ่งแสน กับ หนึ่งหมื่น เพราะว่าไม่ได้ใส่บวกสิบสองเลย บวกแปดทุกชิ้นครับผม และจังหวะนี้ฮิวขึ้นมาแบบสวยๆ และนี่ครับผมบัฟโคตรเยอะ และอันตีไปครับ ต่อทางด้านของลาเดส เอ้ยไม่ใช่ ทางด้านของโลตัสครับผม และซ่วมมาอีกครั้ง และยืดระยะบัฟไป โอ้โห ผมไปตั้งอันนี้ไว้ดิ แล้วจังหวะนี้แอสตาตีไปเกือบตาย ฮิวขึ้นมาเทิงเร่งเร่ง turn ครับผม แล้วก็ฮิวขึ้นไป และจังหวะนี้ ulti ulti ปิดไปสามแสนนี่ครับผมพลังห้าล้านกว่า ค่อนข้างดีอยู่เหมือนกัน มันรอบนี้ผมจะได้เยอะกว่าทุกรอบด้วย ไม่ตุยสวยครับ และชามี่ครับผม ulti ไป ปิ้งขึ้นมา เพิ่มกินนี่ครับผมมันเพิ่ม stamina ด้วยเขาเรียกว่าอะไร เอส พี อ่ะ มันน่าจะเป็นผมขอเรียกว่าเกรดแล้วกัน ตบไปหนึ่งครั้ง นี่ครับผมห้าล้านเก้าแล้ว น่าจะถึงหกล้านหรือเปล่า แอสตาตีไปไม่หกนะหกแล้วครับผม สวยเป็นไงหกล้านแบบตึงๆ เยอะกว่ารอบตีธรรมดาครับ แปลกแปลกเป็นไปได้ยังไงไม่รู้ แล้วก็ตบไป แล้วก็เรียบร้อย จบไปที่หกล้าน นี่ครับผม บอสระเบิดตัวแตก เป้งครับผม เป็นไง บอสระเบิดเลยทีเดียวเชียว ใช้ได้อยู่นะ ก็พลังอยู่ที่หกล้านครับผม ก็อันดับปัจจุบัน อันดับที่สี่พัน โคตรไกล นี่ครับผม ถ้าขึ้น เอส เนี่ยเราจะได้ประมาณนี้เลย รางวัล raid บอส ยังฆ่ากันไม่ตายนะ นี่ครับผม เอส เอส เนี่ยก็จะมีโอกาสได้ของประมาณนี้ ก็ค่อนข้างดี แต่มันของค่อนข้างที่จะจำเจมากๆ แล้วก็รางวัลรวมผมอยู่ที่ top เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ นี่ครับผมก็จะได้เป็นอันนี้นะ ก็ต้องไปปั้นทีมขึ้นมาเพื่อให้ติดประมาณแบบสูงกว่านี้หน่อยแล้วกัน เดี๋ยวหาย ก็ทีมลำดับแรกๆเนี่ยเขาใช้เป็นทีมประมาณนี้ คนแรกอย่าไปดูครับผม คนแรกโป คนที่สองก็ใช้เป็นจูเลียสประมาณนี้เลยนะ เขาใช้เป็นโนเอลกับ อ่า เรียกว่าอะไรนะ ยามิสเกฮิโร่ร่างสีแดง เอาไปไว้ turn สอง ประมาณนี้เลย ก็เขาใช้เป็นทีมประมาณนี้ เขาใช้จูเลียสนะเนี่ย คนส่วนมากเขาจะใช้จูเลียสครับ จูเลียสกับลาเดส ซึ่งผมใช้ลาเดสไม่ได้ไง ตัวละครผมยืนไม่ไหว ก็ใช้ลาเดสอะ ก็เป็นประมาณนี้ครับผมสำหรับการตีบอสอาร์คโบเล็กสีเขียวครับผมก็ เป็นยังไงกันบ้าง ชอบกันหรือเปล่า ก็ ถ้าใครแบบตัวละครไม่ค่อยปั้นเนี่ยก็เล่นยากอยู่เหมือนกัน แต่โนเอลนี่คือต้องห้าดาวแล้วก็ปั้น ปั้นให้สุดนะโนเอล ใครมีก็ปั้นโนเอลให้สุดเลย มันลง เรียกว่าลงอะไร ลงบอส ลงอะไรอะ มันเก่งมาก ลงพวก พี วี อี อ่ะ พี วี อี คือ โนเอลกล่องเก่งกว่าจูเลียสครับผมก็ ต้องปั้นทุกคนนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้นะ บายจ้าบายจ้าบายครับผม ไปแล้วครับเจอกันไปแล้วยู